สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มานาค่ะ โน่นน้องนาน่ากำลังจะไล่วัว น้องนาน่ามาดูตัวนี้ด้วยลูก ช่วงบ่ายๆนะคะ
ค่ะวันนี้น้องนาน่าก็พามาดูกบอบอบค่ะ
น้องนาน่าเลี้ยงกบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองเลี้ยงกบค่ะ สองร้อยตัวนะคะในบ่อนี้ ตัวละสองบาทนะคะ เอามาอยู่สอง ชุดนะคะ ชุด ชุดนี้คือชุดที่เป็นตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่เอามานะคะจะตัวเล็กกว่านี้นะคะ บริเวณที่เราเลี้ยงนะคะ ก็จะประมาณสัก สองคูณสามหรือคูณสี่นี่แหละค่ะ ก็ไม่ไม่กว้างอะนะคะ มองตาแป้วเลยค่ะ กลัวด้วยนะคะ ไม่กลัวคนด้วยค่ะ มาดูอีกชุดหนึ่งค่ะ ตัวนี้คือตัวที่ซื้อมาตอนที่ยังเป็นลูกออสอยู่นะคะ นี่ค่ะให้ดู ตัวนี้เขาจะขายกิโลละสองร้อยบาทนะคะ อันนี้หนึ่งสัปดาห์นะคะ พอเอามาเนี่ยเขากัดหางแล้วค่ะ หางเขาขาดแล้วค่ะ บางตัวก็ยังไม่หางยังอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีไม่มีหางแล้วนะคะ ตัวดำๆเลยค่ะ ถ้าให้อาหารเยอะไม่ไม่ดีนะคะ เขาจะท้องแตกก็คือเขากินแล้วเขาอืดค่ะ นะคะ
แม่ลองไปจับมากินหน่อยอ้วนเยอะแยะเลย พี่ป้าลูกป้องกอง อ่ะ คือสระนู้น พี่ป้า
น้ำแห้งเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วบ่อนี้นะคะ ไม่เคยแห้งเลย ตอน ปีที่แล้วที่เราเอาปลามาลงอะนะคะ น้ำยัง
ไม่แห้ง
ไม่แห้งเลยค่ะ เด็กๆขึ้นไปแล้วค่ะ ซึ่งปลาตรงนี้ที่คุณแม่ปล่อยไว้เยอะเลยนะคะ
ตอนนี้เอาย้ายไปอยู่อีกบ่อหนึ่งแล้วค่ะ
ใครย้ายล่ะลูก
พ่อกับปู่ค่ะ
พ่อกับปู่ย้าย น้องปลายบอกว่าพ่อกับปู่ย้ายปลาไปแล้ว เยอะไหม
เยอะค่ะ ได้ปลาคอใหญ่ด้วย
โอ้ <laughs> ได้ปลาคอใหญ่ด้วย หว่านแหนะคะ แล้วก็เอาสะดุ้งจับ ปลา เอาขึ้นไปปล่อยแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ตัวเล็กๆ จริงๆคุณแม่ว่าจะขุดลอกอีกนะคะ แต่คุณแม่จะขุดคลองอะนะคะ เขานัดวันที่ยี่สิบแปดที่จะมาขุดคลอง จริงๆอยากจะขุด ลอกตรงนี้อีก คุณตาบอกว่าไม่ต้องขุด ในปีนี้น้ำมาถึงแม้น้ำจะท่วมนะคะ คุณแม่ทำคลิป พิษภูดุลอยู่นะคะ น้ำท่วมแถบบ้านเรานะคะ แต่ว่าน้ำมาแป๊บเดียวนะคะ น้ำมาในช่วงที่มีพายุเข้า แป๊บเดียวแล้วน้ำก็ไหลไปหมดเลยนะคะ แต่ต้นไม้ของเรายังเขียวๆอยู่นะคะ ต้นไม้เราปลูกหลายปีแล้วนะคะ ประมาณ ปีห้าสี่มีต้นยางนะคะ ไม้ยางอะนะคะ ต้นประดู่ต้นแดง อันนี้น่าจะเป็นต้นลำดวนนะคะ คุณแม่ชอบ อันนี้เขาเรียกว่าต้นยางนานะคะ อืม ใบไม้ทับถมเยอะเลยค่ะ ไม้พวกนี้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นไม้พวกนี้ เป็นต้นไม้ที่เกิดอยู่ก่อนแล้วนะไม้ใหญ่ๆ เป็นต้นไม้ที่เรา ไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ มีใบใหญ่ๆนะคะ อ๋อต้น น่าจะเป็นต้นชาติอะนะคะ สูงงามมาก สูงใหญ่เลยค่ะ เบียดเบียดกันอย่างนี้ละค่ะ ต้นไม้แดง ต้นแดงนะคะ บางต้นก็จะเป็นต้น ที่ปลูกเองมะฮอกกานีหรือเปล่าไม่ทราบอะนะคะ ต้นนี้ มีใบแบบนี้นะคะ คุณแม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร เราจะปลูกทีมากเลยค่ะ ประมาณสองเมตรนะคะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ จริงๆไม่ได้รู้จักต้นไม้ทุกต้นอะนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ชอบ เดี๋ยวต่อไปหน้าฝนอีกแล้วนะคะ ถ้าหน้าฝนนี่เข้าป่าไม่ได้เลยนะคะ ยุงมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ชอบ แต่คุณแม่ไม่รู้จักนะคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไร เป็นสีดำๆค่ะ นี่นะคะ ต้นยางนาแถวนี้นะคะ จะมี เห็ดเผาะค่ะ มีเห็ดเผาะ และที่สำคัญเนี่ยเรามีไก่เยอะค่ะนี่นะคะ ไก่เราจะเขี่ย เพราะว่าไก่เรามีเยอะมากเลยค่ะ ไก่จะชอบมาเขี่ย แถวนี้อาจจะหาเห็ดไม่ได้นะคะ นอกจากมุมโน้นนะคะ ยางนะคะ สูงมากเลยค่ะ ใบไม้พวกนี้นะคะ ก็จะเน่าเปื่อยทับถมเป็น ปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ นี่คือต้นมะเดื่อค่ะ โห มะเดื่ออยู่สูงเนี่ยค่ะ ลูกมะเดื่อ กินได้นะคะ ลูกมะเดื่อนี่ เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลานะคะ พาไปดูปลาค่ะ บ่อปลาสระปลาตัวนี้นะคะ แม่ขุดเมื่อปีที่แล้วค่ะ สองหมื่นกว่าบาทนะคะ น้ำน่าจะเหลือสักประมาณ น้องนาน่าเอาอาหารปลามาให้หน่อยลูก
มีสีค่ะแต่ไม่มีเลย มีแต่คนเขาจองหมดแล้ว โอ้โอ้ยยังเย็นจังเลย โอ้ ยปลาตัวน้อยๆด้วย
ฮะ ไหน
ปลาตัวใหญ่เขาจะเหลือเศษไว้ให้ปลาตัวน้อยค่ะ
เหรอคะ
แม่ยังไม่รู้หรอก
<laughs> นี่ค่ะ น้ำลดลงเยอะมากเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้เต็มพักโน่นนะคะ ประมาณสามเมตรนะคะ ก็น่าจะเหลือประมาณเมตรหนึ่งตรงกลางตรงโน้นก็น่าจะเหลือประมาณสองเมตรนะคะ ลงไม่ได้ นี่ตัวเล็กเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะ หืมตัวเล็กๆเยอะมากเลยค่ะ อยากจะใช้สวิงตักมาดูค่ะว่าเป็นปลาอะไร ปลาซิวหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ มีรำนิดหน่อยนะคะ นี่คือรำสำหรับปลาเล็กค่ะ คุ้มเลยค่ะ สำหรับการขุด คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ